สวัสดีค่ะ พบกับพิมอิง Channel เร็วเร็วเลย วันนี้พิมจะมาทำสไลม์ฟองฟูโอ้โห มันฟินมาก จะลุ่งหรือจะเรื่อง โอ้ จะลุ่งหรือจะเรื่อง ถูกไหมนั่นแหละ เราไปดูกัน ไปเลย
อันนี้คืออุปกรณ์ของพี่อิงนั่นเอง อันนี้น้ำเปล่าค่ะ อันนี้เป็น Nivea White Super Mousse Foam นะคะ คิเรอิค่ะ นี่จะเป็น oil นะคะ อันนี้คือบอแรกซ์ค่ะ และอันนี้ก็คือกาวน้ำใสกับกาวน้ำขุ่นนะคะ พี่มันจะแบ่งแยกนะคะว่า อันไหนมันจะจิ้มไปแล้วก็จะยืดกว่ากันสำหรับสไลม์ฟองฟูของพี่อิง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยไป
เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ กาวสี่ค่ะ กาวสี่ ต่อไปก็เป็นน้ำนะคะ น้ำหกค่ะ น้ำหกโอ้ หกประมาณนี้ หกหกหก โอเคเรามาคนกัน อันนี้พี่อิงใส่ส่วนผสมไปแล้วนะคะ กาวสี่น้ำหกค่ะ นี่ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เรามาทำฟองฟูกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาทำฟองฟูก่อนเลยนะคะ นี่อันนี้เป็น Nivea Super Mousse Foam ค่ะ ใส่ไปเลยสองปืนนะคะ หนึ่งสองปืนเอียหนึ่งเอียสอง ต่อไปเป็นคิเรอิค่ะ สองปืนเหมือนกัน สองโอเค สีนะคะ สีแดงสตรอเบอรี่ นี่ตามใจชอบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาคนกันเลยนะคะ พอคนเสร็จนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมเมื่อกี้มารวมกับอันนี้นะคะ
เราเอาฟองฟูของเราเนี่ยไปใส่ไว้ในนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลย โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็คนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะ สีแดงจี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาใส่บอแรกซ์กันเลยนะคะ ใส่ไปทีละนิดๆนะคะ พอก่อน คน ยายายา นี่สีแดงนะคะ นี่ค่ะ จะจับตัวกับก้อนแล้ว
แข็งมากเลยค่ะ ดูดิ โอ้นี่สกุชชี่ใช่ไหมเนี่ย มันเด้งคืนแล้วดูสิ โอ้โห เราพักอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา
เรามาทำกาวน้ำใสกันนะคะ สี่ช้อน
น้ำค่ะน้ำหกนะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกค่ะ
คนคนคน
เวีย ซุปเปอร์มูสโฟมค่ะใส่ไปเลยสองปืดหนึ่งเออสอง โอเคต่อไปคิราอิค่ะหนึ่งสองโอเค ต่อไปใส่สีค่ะ นี่สี โหเยอะไปไหม นี่ เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันนะคะ นี่นี่นี่สีเหลืองสวยมากเลย
เดี๋ยวเรามาใส่ บอแลกกันค่ะ จับแล้วอีกนิดเดียวเอง สู้
น้องๆดูสิเนี่ย เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย นี่เป็นก้อนแล้วเห็นไหม เฮ้ยชอบอ่ะเนื้อเด้งมากเลยอ่ะอุ้ย ขาด
นี่ได้แล้วค่ะน้องๆ เดี๋ยวพิมเอาออกมาให้ดู อย่า อย่าอุ้ยนิ่มมากนิ่มนิ่มนิ่มมากเลยอะเนื้อมันเด้งมากเลยอะดูสิ ดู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 ขาด นี่เป็นแบบนี้นะคะ สีสวยมาก นี่ มีเสียงด้วยอะ โอ้ย ดูสิ อืม สีสวยเหมือนกันค่ะเนื้อนี้เด้งมากเลยอันนี้แข็งมาก อันนี้นะคะทำจากกาวน้ำใสค่ะ ส่วนอันนี้ทำจากกาวน้ำขุ่นค่ะ อืมพี่อิงว่าอันเนี้ยให้ชนะเลิศเลยนะเพราะว่ามันนิ่มมากแต่ถ้ามันจะดีกว่านั้นคือยาติดโต๊ะและยาติดมือมันจะดีมากเลยค่ะ ยืด นิ่มอันนี้แข็ง ดูสิขาดด้วยอ่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ สรุปเลยดีกว่า ไม่ผ่านทั้งสองอันเลยเอาแบบนี้ดีกว่าน้องๆคลิปหน้าเดี๋ยวพี่อิงจะมาแก้ตัวแล้วจะทำให้เนื้อมันมันจะไม่ติดมือแล้วก็จะไม่ติดโต๊ะด้วย โอเคไหม เออสรุปคลิปนี้ล่วงนะคะ คลิปหน้าพิมพ์จะมาแก้ตัวใหม่ถ้าน้องๆคนไหนอ่ะมีสูตรเคล็ดลับอะไรบอกพิมพ์อิงใต้คลิปนี้หน่อยนะ เนอะเนอะเนอะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อิงกด subscribe กดติดตามตรงนี้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่อิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตุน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 เอายังฮะ หนึ่งสองสามเริ่ม